ทุกวันนี้นะคะเกม Free Fire มีผู้เล่นหน้าใหม่มาเยอะมากๆ หลายๆคนอาจจะพลาดของ rare ไปนะครับ แต่คำว่า rare เราก็แบ่งได้2สาย rare สายฟรี rare สายเติม พี่จะพาทุกคนมาดูรหัส rare สายเติมสิทธิ์ขั้นสูง ขั้นทองนะครับ ถ้าคนดูชอบก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5,000 ไลค์ได้ไหมครับ สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นวัดดวงทุกคนนะครับ ชุดที่ทุกคนได้เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ จะเป็น Free Fire collab กับ Ragnarok เป็นของ rare มากๆ หรือที่เราเรียกกันว่าหัวค้างคาวกันนั่นเอง แล้วก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงโบลิ่งสุดจะน่ารักด้วยนะคนดู แล้วก็นี่ก็จะเป็นชุดตัวผู้สาวนะครับผมของ Ragnarok เป็น Free Fire collab กับ Ragnarok นะครับเป็นของ rare ทั้ง2ชุดกันเลย บวกกับสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัว rare หายากมากๆ ใครมีชุดนี้คอมเมนต์มาครับ หรือใครเล่นเกม Free Fire ทันชุดนี้คอมเมนต์มา โอเคนะครับ พี่ก็ขออนุญาตเปลี่ยนรหัสนิดนึงละกันเนาะ เมื่อกี้เป็นรหัสไก่พี่เอง ส่วนนี้จะเป็นรหัสหลักพี่นะครับ รับรองว่าของ rare เต็มกันมากๆ มาสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม เหรียญตาก็คือแบบขั้นทองนะครับ เขาเรียกว่าขั้นทองคำสิทธิ์ขั้นทองอะไรเงี้ยเลยนะครับผม อันนี้คือแบบไม่ได้สะสมตัวเลขนะฮะ ก็คือแบบเปิดขั้นทอง ก็ถือว่าเป็นสายเติมเลยล่ะครับ ตัวละครนะครับไม่ต้องรีวิวยากนะครับผมมีเกือบหมดทุกตัวเลยนะฮะ มาดูที่ชุดกันดีกว่า เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะดูมากๆครับ ถ้าพูดถึงสายเติมแล้วเนี่ยพี่บอกเลยนะครับว่าแบบพวกชุดไอ อีโวพวกอะไรพวกนี้นะครับพลาดไม่ได้แน่นอนฮะ พวกชุดขั้นนี้ถือว่าเป็นชุดแรมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะไม่กลับมาอีกนี่ครับชุดอีโวจิ้งจอกแดง อันนี้ก็เป็นชุดแรปเปอร์นะครับ มีหมดเลยครับชุดแรปเปอร์ แล้วก็จะเป็นแบบหัวไอ้แมงงอดอะหัวทองหัวขาวอะครับ หัวไฟก็มีนะคนดูนี่เลย หัวขาวฟ้านี่เมื่อก่อนฮิตมากนะ แล้วก็มาที่ชุด rare กันก่อนดีกว่านะครับ พี่ก็จะขอพูดว่า Free Fire นะครับผมชุดไหนชุด rare บ้างนะครับ ก็จะมี Ragnarok Titan One Punch Man Street Fighter แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะฮะที่พี่แบบไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวพี่มีชุดไหนบ้างจะมาเปิดให้ดูครับ มาที่ชุดแรกครับ Street Fighter อันนี้ก็จะเป็นชุดของตัวละครพระเอกเลยนะครับเนี่ย โคตรเท่นะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยดู ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นชุด EVO นี่เลยครับ ชุดที่มันจะเป็นแบบหัวสองสีอะครับ น้ำเงินขาวแดงขาวอะไรเงี้ย หมวกเค บอกเลยครับ ว่าหมวกเคอะแรงกว่าหมวก F อีกนะ ใครมีหมวก F บ้างครับแป๋มวัดดวงไม่มีนะครับผมแต่แป๋มวัดดวงมีหมวก K อ่ะ บอกเลยว่าหมวก K อ่ะมันต้องมาแล้วครับมันต้องตึงละ นี่เลยครับต่อมาก็เป็นชุด EVO ชุดนี้หลายๆคนน่าจะต้องการนะเป็นแบบชุดหน้ากากไฟโคตรเท่ชุดมาใหม่เลยครับชุดนกกระเรียนอันนี้ไม่รู้ว่าแรหรือเปล่านะฮะชุด EVO นะครับอันนี้เป็นชุดประจำพี่เลยชุดแก๊งยากุซ่านะครับเท่มากชุดเนี้ยนึกว่ามาร์ทไรเดอร์หัวจันทรา นี่ครับสาวๆหลายๆคนน่าจะชอบนะเพราะว่าหัวจันทราของตัวละครตัวผู้สาวนี่คือสวยมากชุดคาบุไก่บอกเลยว่าแป๋มวัดดวงสุ่มชุดคาบุไก่หมดไป 11,000 เพชรถ้าใครติดตาม stream พี่เนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับว่าแบบโคตรเกลือ น้องๆคนดูพากันถ้าใครมีชุดเนี้ยคาบุไก่พากันสุ่มหมดกี่เพชรคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นชุดหัวกระต่ายบอกเลยว่าต่างประเทศอาจจะมียูทูบเบอร์ที่เล่นหัวกระต่าย นะครับนิยมมากเลยครับหัวกระต่ายเนี่ยเสื้อนะครับคือแบบพี่มีเสื้อเยอะมากไม่รู้ว่าจะเริ่มรีวิวเสื้อยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบผ่านๆละกันนะฮะคนดูชอบชุดไหนก็เม้นบอกได้นะครับนี่เลยครับเอ้ยต่อมานะครับผมเป็นชุด rare ในเรื่อง One Punch Man ถ้าใครเล่น Free Fire ทันกิจกรรม One Punch Man บ้างก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นสาย rare เลยนะครับผมของ rare เลยนะครับนี่เลยครับชุดนอนชุดนี้ rare ไม่นำกลับมาขายชุดต่อไปครับผมชุด G Knock นะครับผม J Knock J Knock อันนี้ก็ชุด rare นะครับผมไม่นำกลับมาขายแล้วก็จะมีชุดไซตามะด้วยนะครับนี่คือชุดของพระเอกเรื่องเลยนะครับผมชุดไซตามะชุด rare ไม่นำกลับมาขายใครเล่นทันคอมเมนต์บอกด้วยอันนี้จะเป็นชุดแรปเปอร์นะคนดูเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูครับนี่เลยครับชุดแก๊ง4แรปเปอร์แป๋มวัดดวงคือจัดมาหมดฮะ มากันที่ collab เรื่องต่อไปนะครับเป็นของ rare เหมือนกันไม่นำกลับมาขายนะครับก็คือ Free Fire collab กับผ่าพิภพไททันมีใครเคยดูกับอนิเมะเรื่องนี้ไหมพี่ชอบมากๆเลยนะครับผม จำไม่ได้เหมือนกันว่าเพลงมันร้องว่ายังไงมาฮะชุดของเอเลนเยเกอร์อุ๊ยไม่ใช่มันคือชุดของ รีวาย นี่เลยครับผมทีมสำรวจชายนะครับชุด rare นี่นะครับแล้วก็จะมีชุดทีมสำรวจผู้หญิง ID แป๋มวัดดวงนี่เติมไปเยอะมากนะครับมีเกือบทุกชุดอ่ะที่พี่เล่นทันนะแล้วก็จะมีแบบชุดเอเลนนะฮะเวอร์ชันไททันแล้วก็จะเป็นชุด ไททันเกราะนะครับผมแต่รีวิวไม่ได้นะคนดูเดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลืองนะครับอันนี้จะเป็นชุด EVO นะครับสีเขียวมาใหม่เลยถือว่าสวยมากๆชุดแหลงแดงก็มีนะครับประมาณนี้เลยครับชุดแหลงแดงของพี่ชุดโรนัลโดนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อนักบอลชุดสปอนเซอร์นะครับนี่สวยสวยสวยนี่นะครับสักทองมีแน่นอนฮะสาวๆหลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดในคลังพี่นะบอกเลยว่าเยอะมากนะครับชอบชุดไหนกันมีชุดชอบกันไหมครับเนี่ยดูดิแบบมีโคตรเยอะแล้วก็นี่จะเป็นของสะสมนะครับดูดิครับพิมพ์เขียวโคตรเยอะอะ อันนี้สะสมไว้นะครับสุ่มไปเยอะเหมือนกัน กล่องปืนครับ 70-80 กล่องคือมีเยอะมากครับดูดิไม่ได้เปิดนะฮะสัตว์เลี้ยงนะครับคือพี่ชอบไอตัว UFO มากๆเลยจนพี่ตั้งชื่อมันว่าแปมลี่นะน้องๆพากันชอบสัตว์เลี้ยงตัวไหนกันก็เม้นบอกพี่ด้วยนะครับแต่สัตว์เลี้ยงที่แรจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะฮะโบลิ่งคือแรมากมาดูกันที่ท่าทางนะครับปืน7คือมีครบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบท่า กระปอม อันนี้ไม่ใช่ท่าอัพขั้นนะครับอันนี้ท่าตีดาบอันนี้ท่าเต้นปาร์ตี้อันนี้สกานี่แหละครับผมจิ้งเหลนน้อยก็มีนะครับโอ้ท่าเต้นหมาก็มีนะครับผมนี่ฮะท่านั่นเกาะท่าทรชนคนปล้นโลกนะครับอันนี้สวยสวยสวยแล้วก็ยังมีโบย่าโบย่านี่คือโอ้โหนึกว่าท่าฟรี ท่าชกมวยอันนี้คือแบบท่าผีกระสือหักคอคนดูแล้วก็มีแบบท่าประหลาดคอเยาะเย้ยอีกฝั่งไปหนึ่ง step ถ้าโดดตีลังกากลับหลังก็มีนะฮะฝากถึง GM นะครับวันไหนที่ท่าปักธงกลับคืนมาเจอกันแป๋มวัดดวงจะทำคลิปจัดท่าปักธงแน่นอนครับฝากคนดูทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆแล้วก็บอก GM มาดูคลิปพี่ด้วยนะฮะว่าพี่แบบอยากได้ท่าปักธงอะครับแป๋มวัดดวงอยากได้ท่าปักธงแล้วก็จะมีอันนี้เป็นม้านินมังกรของพี่เองนะพี่เลี้ยงไว้ตั้งแต่มันยังน้อยอยู่ นี่เลยครับขี่ม้านินมังกรลงไปเล่นกระเป๋าคือกระเป๋าพี่มันก็มี rare เยอะอยู่นะครับพวกกระเป๋าติดขั้นสูงนี่ไงนะครับกระเป๋า rare นะครับกระเป๋านี้ Street Fighter อันนี้ก็น่าจะกระเป๋า rare เหมือนกันแมคลาเรนพวกนี้ก็ของ rare หมดเลยนะเนี่ยครับผมสิทธิ์ขั้นสูงนะคือของ rare หมดนี่เลยครับกระเป๋า One Punch Man rare สเก็ตบอร์ดนะครับทรชนคนปล้นโลกนี่น่าจะ rare นะครับผมคือมีเยอะอะไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีครับอันนี้ก็เป็นแบงก์ก็ถือว่ารวย ก็เยอะครับก็ดูไว้แล้วกันเหรียญตานะครับคือมีแต่เหรียญตาสวยๆอ่ะไม่รู้จะใส่เหรียญตาไหนดีสวยทุกอันมากันที่ skin ปืนนะครับมาที่ปืนอัปเกรดกันก่อนเลยนะครับมีทุกอันคือตีไปกระบอกละ 5,000 บาทนะครับ 5,000 10,000 15,000 20,000 25,000นะครับนี่เลยครับอัพเต็มทุกปืนมีท่าหมดเดี๋ยวคลังอาวุธพี่จะเปิดให้ดูแบบไวๆละกันนะเพราะว่า skin ปืนพี่นี่คือแน่นมากครับมีโคตรเยอะรีวิวไม่หมดอ่ะ M4 Evo ไฟปืน M4 อันนี้เป็นของ rare นะครับเนี่ยปืน rare ปืน rare บอกเลยว่าปืน rare ใครมีคอมเมนต์มาอันนี้เป็น AK AK ไม่ถือว่า rare นะครับเพราะว่ามันมีขายเรื่อยๆอยู่ M14 ไม่ค่อยมี skin ครับสกาอัพขั้นก็ไม่ rare นะครับมีสกาชมพูสกานี้น่าจะ rare นะครับผมซีซั่น22เนี่ยน่าจะ rare นะครับกอซ่าแดงครับผม ฟามัสอันนี้ก็ฟามัสไม่ rare นะเท่าไม่ rare นะครับ XM8 ก็ไม่ rare แต่แพงครับพวกนี้แพงหมดเลยนี่ครับนี่ครับ XM8 rare จริงโคตร rare ครับนี่คือ XM8 ที่ rare ที่สุดในเกมนี่อ่ะใครมีคอมเมนต์มา AN นะครับ skin ดอกกุหลาบสวย skin ม่วงก็ดี ปืนพัดมาครับ skin มีครบ ปืนออกออกนะครับ โอ้โห ได้เช่า เปิดถาวรไม่ออก Parallel ครับ skin ที่ดีที่สุดเลยครับ skin นี้สวย SKS ประมาณนี้นะครับ SVD มี 3 skin นะครับ นี่เลยครับ ถือว่ามีครบนะฮะ Woody Pecker skin ที่ดีที่สุดในเกม AC ปืนมาใหม่ไม่มี skin M249 ครับ skin ที่ดีที่สุดนะครับ skin ลั่น 2 M60 skin แพงนะครับเนี่ย2 skin เนี้ย skin แพง ปืน Cross นะปืนที่กำลังมาแรงในการดึงหัวแล้วก็เจาะ ice wall นะครับ ปืนนี้เลยครับ skin ที่ดีที่สุด UMP Evo นะครับเนี่ย UMP มังกรไอ้เพชรอีก UMP แบบเสือ แล้วก็ UMP rare นี่เลยครับผม UMP สีแดงนี่คือ rare มาก MP5 นะครับ นี่เลยครับ ใครมี skin นี้ บอกเลยว่าน้องๆอ่ะ มีปืน rare กันแล้ว นี่คือ MP5 ของ rare นะครับ damage 2 ระยะ 1 MP5 collab กับ Street Fighter VSS ประมาณนี้นะครับ MP40 ก็ประมาณนี้นะครับผม skin แพงแต่ไม่ rare P90 ก็ skin แพงนะครับ แล้วก็มี skin rare 1 skin นี่ฮะ ของ rare อีกแล้วนะครับผม ใครมีบ้างครับ P90 ทรชนคนปล้นโลกนะครับ นี่คือ skin ปล้นโลกนะครับ rare ทอมสันประมาณนี้นะฮะ มาดูกันที่ปืนชาร์จดีกว่าครับ ก็คือปืนลูกซองนักแข่งเล่นกันเยอะ เชื่อว่าหลายๆ คนชอบลูกซองกันมากๆนะครับ ลูกซองที่ rare ที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกซองไททันนะครับผมนี่เลยครับ เนี่ยโคตร rare ครับ ลูกซองไททัน แล้วก็จะเป็นลูกซองในตำนานนะครับ เชื่อว่าใครเล่น Free Fire มาตั้งแต่ยุคตำนานอ่ะ เราคือทีมเดียวกันนะครับ ก็คือลูกซองไฟ เมื่อก่อนนี่คือแบบนิยมฮิตมาก มากันที่ลูกซองควงนะครับผมลูกซองที่ rare ตอนนี้ก็น่าจะเป็นลูกซอง One Punch Man ใครมีคอมเมนต์มาครับ มาอวดของกันหน่อยเร็วคนดู นี่นะครับ ไม่นำกลับมาขายเลยนะฮะ GM ได้บอกไว้แล้วว่ามันคือของ rare นะครับ นี่พี่ก็ได้จัดไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีลูกซองเขียวนะครับ ที่ถือว่าเท่มากๆนะ แต่ลูกซองที่ดีที่สุดปัจจุบันต้องบอกเลยครับว่าคือลูกซอง One Punch Man นอกจากจะ rare ที่สุดนะครับ stat ปืนยังดีที่สุดในเกมตอนนี้ด้วยแม็กเซเว่นนะครับ ยังไม่มี skin rare นะฮะ sniper นะครับ ตอนนี้บอกเลยว่า sniper ชื่อ skin ว่า AWM Full Link คาซานน่าจะอ่านผิดดูจากทรงละ นี่คือ snipe ที่ rare ที่สุดไม่นำกลับมาขายนะครับ โคตรเท่อะเป็นแบบ Free Fire collab กับ Street Fighter ยิงนัดเดียวเท่ากับตาย ยิงนัดเดียวคืออีกฝั่งอะ down เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูนะฮะ นี่เลยครับ สวยมากเลยนะใครสุ่มได้หรือใครมี skin นี้ก็เม้นบอกด้วยนะปืนคาครับยังไม่มี rare Barrett ก็ยังไม่มี skin rare นะครับส่วนเป็นพวกปืนพกพวกนี้นะครับผมจะเป็น rare กันส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น skin จากสิทธิ์ขั้นสูงของ rare ล้วนๆกระทะที่ rare คนดู คือพี่เล่นไม่ทันนะครับผมกระทะที่มัน rare ที่ GM แจกฟรีอะครับคือพี่แม่งไม่ได้เล่นเกมเว้ย GM แจกวันที่พี่ไม่ได้เล่นเกมพี่ก็เลยไม่ได้แต่พี่บอกเลยใครมีกระทะนี้อ่ะคือแบบดีสุดในเกมทนสุดในเกมดูดิครับใช้จนสนิมขึ้นนะครับผมคิดเอานี่แหละครับกระทะที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับกันลูกปืนได้หมด ยกเว้นระเบิดนะครับกันไม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นมีดหัวตัดนะครับพวกเนี้ยหลายๆคนน่าจะมีมีดแรกันอยู่นะพี่ก็เล่นไม่ทันเช่นเคยไม้เบสบอลเหมือนกันนะครับผมพี่ก็เล่นไม่ทันเช่นเคยเลยไม่มีของแร ก่อนจะไปเปิดคลังคาตานะของพี่พี่ก็อยากจะถามน้องๆหน่อยละกันนะครับว่าคาตานะเอสหรือคาตานะไฟฟ้า อันไหนแรสุดในเกม น้องๆคนดูคอมเมนต์มานะครับผมระหว่างคาตานะเอสกับคาตานะไฟฟ้านะครับส่วนพี่ไม่มีทั้งสองเลยนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าพี่มีอะไรบ้าง คาตานะเขียวสวยงามมากเลยครับสีเขียวคือสวยมาก คาตานะงูเห่าหางกระดิ่งนี่อันนี้ก็เท่นะครับเป็นเอฟเฟกต์งู คาตานะสีฟ้าเฉยๆครับ คาตานะจันทา โอ้เท่ คาตานะไฟชอบมากเลยเมื่อก่อนนะ คาตานะสปิริตโอเวอร์เลดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นคาตานะดอกไม้นะครับ งาม คาตานะม่วงสวยเหมือนกันคาตานะไฟฟ้านี่ครับอันนี้เป็นไฟฟ้าม่วงนะสวย คาตานะน้ำแข็งสวยแล้วก็คาตานะฟินิกซ์คาตานะนี้คือพี่ชอบที่สุดในเกมแล้วนะครับผมคาตานะฟินิกซ์สวยมากแต่มันไม่ใช่ของ rare นะคนดูแต่มันสวยครับ คาตานะชมพู แล้วก็เป็นคาตานะฟรีนะครับแล้วก็คาตานะชมพูฟรีเหมือนกันเคียวนะครับนี่น่าจะเป็น skin ที่ rare ที่สุดเพราะว่ามีแค่ skin เดียวตอนนี้ พี่ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับมีดอันนี้ก็มันจะมีรองเท้าแตะนะแต่พี่เติมไม่ทัน มาดูกันที่หมัดดีกว่าครับหมัดนี่คือแบบมีแต่หมัดตึงๆอ่ะหมัดใหม่ล่าสุดหมัดวันพันแมนอันนี้คือหมัด rare นะครับคนดูนี่แหละครับ item rare หมัดคอบบ้าไม่ rare ครับ หมัดม่วงไม่ rare หมัดมังกรไม่ rare หมัดไฟก็ไม่ rare หมัดน้ำแข็งก็ไม่ rare สรุปหมัดที่ rare ก็คือมีแค่หมัดไซตามะครับพวกระเบิดพวกนี้ก็เป็นของ rare กันนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยนะนี่เลยครับอันนี้ก็เป็นระเบิดสิทธิ์ขั้นสูงนะส่วนใหญ่จะเป็นของ rare กันหมดเลย ระเบิดควันไม่มี skin ice wall ก็ไม่ค่อย ice wall นี่จะไม่ใช่ของ rare เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ice wall ของ rare น่าจะเป็น ice wall นี่นะทรชนคนปล้นโลก ice wall One Punch Man นี่คือ ice wall rare นะครับ ice wall อันนี้ก็เป็น ice wall rare เหมือนกันครับอันนี้จะเป็น ice wall ของคาตานาเอสนะครับผมนี่ ice wall rare แล้วก็แม็กลาเรนอันนี้ก็ rare เหมือนกัน Street Fighter และ rare นะครับ Street Fighter เนี่ย rare 2อันเลยโหคลิปนี้คือนานมากๆนะครับไม่รู้ว่าน้องๆจะเบื่อกันหรือเปล่าก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับพอดีว่า ID พี่นี่แบบมัน rare ไงครับมัน rare เติมไปเป็นแสนนะครับ 3-4 แสนได้นะครับมันก็เลยจะรีวิวนานหน่อยนะครับของ rare เต็มมากๆก็หวังว่าคนดูจะชอบกันนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปวันนี้ก็ต้องฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีนะครับผม bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับผมจุ๊บจุ๊บ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known.